สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ โอ้ยเฮ็ดหยังหลายย่างเฮ็ดหยังฮะเบิ่งค่ะ อาการ อาการยามมื้อแลงก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> อาการช่วงค่ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วงค่ำจะมีอาการแบบนี้ล่ะค่ะบ่แม่นหยังได้เวลาอยาก ได้เวลาอยากกินของแซ่บเบิ่งย่างย่างอย่างเดียว ถึงเวลาอยากแล้วนี่ ถ้าย่างนี่หมายความว่าถึงเวลาอยากแล้ว ถ้าย่างย่างบ่เซาจักเที่ยนี่ น้อยล้างยัง เอาไปล้างก่อน เนี่ย ถึงเวลาเขาจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถึงเวลาที่ได้กินของแซ่บย่างบ่เซาแฮงแต่ย่างเร็ว ถ้าฮู้ว่า <laughs> ถ้าฮู้ว่าพอเริ่มจับ จับอาหารเนี่ย เอาเริ่มย่างเร็วแล้ว เออ เอาสิฮอดไสน้อถึงบุรีรัมย์หรือว่าปานนี้โดนเติบล่ะ เอาย่างเร็วๆ เดี๋ยวพ่ออูฐสิบ่ให้กินเอาเร็ว เอาสปีดหน่อย <laughs> อาการอาการอยาก สาวแก้มป่อง เมืองลินดิน ติดตัวไปหมดแล้วโหลดดินพุ่นอาบน้ำให้แล้วก็เล่นดินผมว่าสิได้เวลากิน ถ้าพอถ้าแม่เริ่มจับ ของเริ่มฮู้ว่ากล้วยอยู่หม้องนั้นหม้องนี้นี่ ถ้าเริ่มมาจับนี่เอาเลยจะเริ่มเป็นอาการจั่งซี้ล่ะค่ะย่างอยาก อยากของแซ่บ แซ่บบ่ ฮะ สาวแก้มป่อง แก้มป่องป่องเอ้ยมื้อนี้ ได้กินแตงค่ะแตงคุณแม่ เอฟ ซี ฝากมาให้ ของแซ่บ แตงมาตะไกค่ะ อันหมดย่างเมืองแมวถังออกให้ เหลืออยู่ หมดแล้ว ถังออกก่อนเดี๋ยวจะลิ่นถัง กะมื้อนี้ก็มาเบิ่งของฝากค่ะก็มีของฝากมาให้น้อง เดี๋ยวอยู่ทางพี่ค่ะพ่ออุดอยู่พี่ นี่ของฝาก
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ก็มีของฝากมาสองลัง จะเป็นนี่ยังก็มาล่อรุ่นน้ำกันค่ะพ่ออุดจะเปิดให้เบิ่ง
ครับผม เอามาจากคุณนวล คุณนวลเนาะครับ คุณฝากได้ฝากยังมาเนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณนวล ได้ฝากของมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ
คุณนวลนัน นันทชัย
เอาเปิดเบิ้งพ่ออูดเป็นอิหยังน้อ ของกินนี่หลาบ่น้อ
เดี๋ยวคุณนวล เพิ่นได้ฝากหยังมาให้ผมก็เนาะสองร่างเลยครับนี่ทั้งสองร่างนี่แหละ
คนเดียวกัน
ครับ ร่างชื่อเดียวกัน
ซื้อเดียวกัน
นวลนันทชัย โอ้ แซ่บอีกแล้ว
อันผลไม้
สับปะรด
สับปะรดโอ้
หอมหวาน
สับปะรดหน่วยหน่อยโอ้แม่นสับปะรดหวานตินี่ที่เพิ่นว่า
หอม หอม
หอมสุกแล้วเด้เอาไปเอามีดมาสับแล้วก็เอาให้น้องกินเลย
เปิดตัวนี้เบิ่งอีกก้อนน้ำเนาะมันคือกันบ่
เปิดเบิ่งเป็นนี่หยังซั่นตัวนั้น ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณนวลที่ได้มีของฝากมาให้กับน้อง นี่ค่ะสับปะรด เต็มลังเลยค่ะ อิ่มแล้วลูกสาวนี่ นั่นลังเป็นลังอหย่างน้อตัวนั้นก็ได้
คือเป็นห่อห่อ อะไรดีเนาะ เออคือกัน
โอ้สับปะรดคือกัน
เอาไว้ ครับ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ฟ้าใสได้กินน้ำ
หอม
หอม
มันคือ บักนัดไอ้ที่เพิ่นเอามาเอง หอมเพียง
บางนัดสิสุกแล้วเนาะ มันก็หอมบางนัดสุกแล้วก็หอม บ่แม่นว่าสิสุกสุกแล้วก็หอม เดี๋ยวจะให้พ่ออูดเอามาสับแล้วก็เอาไปให้แม่ฟ้าใสได้กิน กับน้องอุ้มบุญได้กินน้ำ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ มาให้น้องกับแม่ฟ้าใส ก็ดีใจหลายค่ะเพราะเพราะ พ่อแม่พี่น้องก็ยังฮักและเอ็นดูกับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ได้ มีผลไม้มาฝากน้องๆอยู่ไกล แต่ว่าใจก็ยังคิดฮอดกับน้องๆสร้างได้มีของมาฝาก ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่ไข่ก็บ่มีแนวตอบแทนดอกค่ะมีแต่คำว่าขอบคุณ ให้เบิ่งอาการของน้องก่อนสิเป็นจั่งใดฮู้ว่าสิได้กินแล้ว พูนค่ะ ย่าง สองร้อยเมตร ย่างอย่างเดียว เมื่อวานสิได้มีแนวกิน เบิ่งแก้มเพิ่นค่ะ
น้องก็เป็น
กิน
ละผู้บ่าวหมอลำ
กินแซ่บแห้งค่ะ กินเมิดมือ ถ้าก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวพ่ออูดเดี๋ยวพ่ออูดสับมาให้กิน เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเบิ่งค่ะอาการหูหูหูว่าพ่อสิสิมีของกินแล้วเห็นเห็นพ่อมา มาล้างให้แล้วนี่ เริ่มมีอาการแล้วค่ะ ย่างเร็วขึ้น <laughs> เรียกร้องความสนใจย่างเร็วขึ้น
ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> เอา ฝ่าวๆแน่ลูกสาว ลูกสาวใจสิขาดแล้ว <laughs> หัวนี่แนวกิน
ๆอยากสิเปล่า
เร็วๆแน่พ่อบอกว่าหยัง หัวว่ามีแนวกินย่างเร็วขึ้นแล้วค่ะสปีดเต็มที่ เออ เอา เร็วเร็วเดี๋ยวพ่ออูดบ่ให้กินได้ เป็นจังได ซิมอยู่ติ
หวานแห้ง
จังบ่ฮู้แล้วจักเที่ยอยู่ ซิมอยู่ค่ะพ่ออูดตรวจสอบเบิ่ง
จบแล้ว
ว่าหวานบ่
น้ำลายแตก
น้ำลายแตก เอ้ย หวานอีหลีนะ สุกแล้วเด้เนาะ ฮะ
เบา
บ่กินเลย <laughs> พิสูจน์เบิ่ง
ผ่าน
เพิ่นว่าหน่วยน้อยๆหวานดีเพิ่นว่า ก็ซับให้น้องเขาได้กินให้แม่เขาได้กิน กินอิ่มๆเลยมื้อนี้เฮ้ยบ่แล้วดอกเด้อบ่แล้วง่ายดอกข้าแต่ซิมอยู่
หวานดี
<laughs> เอาไว้ถ้าปาดกินแล้วหน่อยคือสิแซ่บเนาะ
คนกับสิกินคือกันนี่แหละ
ออกส้มๆบ่คือหวานเลย
คือบางนัดน้อยๆว่าหั่นเนี่ย
อือ
แต่มันได้อันนี้
พันธุ์เดียวกันล่ะวะอือ
นี่กันครับดี
โอ้ยใจเย็นล่ะเอ้ยพอซิมหมดก่อนล่ะ
ปาดพอละเต็มทางละ
อืมเอามาให้ลูกสาวก่อนใจสิขาดแล้วทั้งพี่
จ้าขอบคุณค่าก่อน
เออขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่นวลให้สับปะรดกับน้อง กินให้อิ่มเลยล่ะเฮ้ยใจเย็นมันมีคนหยาดดอกเออเอากินแบบใดแบบนั้น
เอ้ยตัวนี้แห้งเหลืองแห้งหวานแห้ง
เออล้างเอาไปให้แม่เขากินน้ำแน่
อืมหลัง
หน่วยสุกๆหน่วยเริ่มสุกเด้เหลือง
เหลืองดีแซ่บแห้ง
แซ่บแล้วคุณลูกสาวเจ้ายังแซ่บจนว่า
หวานบ่ได้สมเลย
บ่บ่ต้องใส่เกลือแม่นบ่เวลากิน
มันดอกต้องใส่เดี๋ยวถ้าผู้มัก
เออแต่ผู้มักก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับ
ไปแม่ผัดไทยก็
ครอบครัวน้องอุ้มบุญเพิ่นค่ะพ่ออูดจะเอาไปให้แม่ฟ้าใสบ่ต้องซับก็ได้แม่ฟ้าใสกินทั้งหน่วยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ เป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับครอบครัวแม่ฟ้าใสสวัสดีค่ะ